สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา Preview สินค้าน้องใหม่นะคะ จะเป็นทิชชู่ตามังกรค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ ตัวทิชชู่ตามังกรนะคะ จะบรรจุที่ สี่สิบ ห่อต่อลังค่ะ ความยาวของกระดาษนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มม นะคะ กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม ค่ะ ความเหนียวนุ่มมากค่ะ เนื่องจากตัวเนื้อกระดาษนั้นมีความหนาทั้งหมด สี่ ชั้นเลยนะคะ ตามที่เห็นในคลิปเลยจ้า จึงทำให้มีความซึมซับน้ำได้ดีและมีความเหนียวนุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทสน้ำให้ดูนะ หลังจากหยดน้ำเข้าไปนะคะ กระดาษก็ยังไม่เปื่อยยุ่ยนะคะ ก็คือซึมซับน้ำได้ดีเลยนี่ ลองกระตุกดูหนึ่งทียังมีความเหนียวนุ่มอยู่เลยนะ บอกเลยว่าสินค้าทุกชิ้นของเรานะคะ คัดสรรแต่ของที่มีคุณภาพมาให้ค่ะ ตัวนี้มีรับประกันคุณภาพสินค้าและมีจัดส่งด้วยนะคะ